เคยคิดไหมคะว่า ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แล้วทำให้คุณต้องจากไปกระทันหัน คนข้างหลังของคุณจะอยู่ยังไงคะ คุณยังมีลูกที่ยังเรียนหนังสืออยู่ไหม ยังมีภรรยาที่ต้องรับผิดชอบอยู่หรือเปล่า และยังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลอีก ถ้าหากว่าคุณเป็นหนึ่งคนนั้นนะคะ ที่ยังมีห่วงและยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอีกมากมายค่ะ ปอแนะนำให้คุณมองหาหลักประกันคุ้มครองรายได้ ที่จะช่วยสร้างมรดกเป็นเงินก้อนใหญ่ไว้ให้คนข้างหลังในวันที่คุณต้องจากไปค่ะ ด้วยเงินลงทุนหลักหมื่น แลกกับความคุ้มครองหลักล้าน แล้วคุณก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าบริษัทจะทำการส่งต่อเงินก้อนนี้ให้กับคนที่คุณรัก ก็คือผู้รับผลประโยชน์ของคุณได้ทันทีเลย และที่สำคัญนะคะ เงินก้อนนี้ก็ไม่ต้องเสียภาษีมรดกด้วยค่ะ หมายความว่าคุณสามารถสร้างมรดกที่มีมูลค่ามากกว่าเงินที่มีอยู่ปัจจุบันได้หลายเท่าเลยค่ะ เพราะว่าในวันที่คุณจากไป แน่นอนว่าครอบครัวและคนที่คุณรักจะต้องเสียใจมากมายอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ทุกข์ใจในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่ตามมาอย่างแน่นอนค่ะ